สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมนี่ ดูครับดูสระลูกนี้นะครับนี่ อ่าเพื่อนๆคิดว่า เป็นผลงานของ รุ่นไหนนะครับดูครับมีแต่หินนะครับ
นี่เป็นปากจ๋าออกให้น้อยเห็นเป็นปากออกไปน้อยก็ต้องให้มันเลิกปากวางลงไปมือเดียวอ่ะ ย้ายไปทางนั้น แล้วว่ามันมันสวโพด นะ นี่แม่ขาหน่อยนี่มือไม่มือหัวนี่ละ วัดเติมไปทางขากันไม่เคยมันเป็นปากจ๋าทางหาก
นี่ครับ
มันจะให้มันมันจะให้ปากหอยจังดูกันนะ มันเลิกจังวางโพด ยับยับ
ผลงานเจ้าตัวนี้ครับ สามหนึ่งสาม ดี ทู นะครับ จี ซี ด้วยนะครับ โอ้เจ้ามันรุ่นใดเป็นรุ่นใดดอก เนี่ยครับ ผลงานการเจาะนะครับมีแต่ ลูกลังล้วนๆนะครับ ทีมงานซุปเปอร์นิวครับ อันนี้ก็ ฮิโน่ครับ เอฟ สิบเจ็ด นะครับ เออ สวยๆ เผาเดียวครับคันนี้ อ่ะเอาลมก่อน โอ้ย้อนแสงนะครับ ขยาย ขยายสระนะครับนี่ เข้าลมก่อน นี่ครับผลงานการเจาะลูกรังนะครับ โดยคันนี้เลยครับ เออนานๆจะเจอแคทสักทีหนึ่ง กินหินนะครับเป็นอาชีพหลัก <laughs> ปกติเขาจะกินดิน กินดินเป็นอาชีพหลักนะครับกินหิน เป็นอาชีพรองนะครับอันนี้คือกินหินเป็นอาชีพหลัก อ่ะ นี่ครับ เครื่องก็เบาๆครับเนี่ยแค่พัน ห้าร้อยสี่ร้อยรอบเองนะครับ ทีมงานซุปเปอร์นิวครับ มา ทำการแสดงให้ชมนะครับวันนี้ อันนี้คือสระจิ๋วนะครับสระเล็กนะครับนี่ เพื่อ ขุดเพื่อเลี้ยงหอยนะครับ อ่ะ ดูครับ เออบุกี้เขานี่ กว้างมากครับอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเซนนะครับ ความกว้าง นี่ครับ ก็ น่าจะมีอายุ พอสมควรนะครับคันนี้ นะครับ โลโก้ใหม่ยังไม่มาครับ แต่ว่าก็ถือว่าใหม่นะครับใน แถวแถวบ้านเรานะครับในวงการเนาะ รถบ้านเรานี่ รุ่นเก่าของบ้านเขาก็กลายเป็นรุ่นใหม่ๆของบ้านเรานะครับ เพราะว่าบ้านเราจะ ช้ากว่าเขาครับ ผู้ขี่นี่ทรงเดียวกับดูซานนะครับ ทรงเดียวกันนะครับ แต่ของดูซานเนี่ยจะ เออจะเหมือนกันนี่แหละ <laughs> คนนิวครับ โอ้ เดิน ยังกริบนะครับนี่เฟรมก็ยังสวยนะครับ
แล้วพอ พอต่อไปที่สองขั้นเนี่ย
ครับ ไกลไหมเอ่ย อ่ะเดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวเราตามไป โอ้ก็เดินไปกรุบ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 นะครับเราก็ขี่รถตามหลัง โอ้ใบแท็กก็ ใหญ่นะครับใบแท็กใหญ่ครับ หกสิบเซนครับ อยู่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบนะครับ อ่ะเดินไปเลยนะครับนี่ เออ แจ๋วจริงๆเหมือนจะใช้งานหนักนะครับแต่ว่ารถ สภาพดีนะ โอ้ หลอดสายไฟ เอา สายไฟนี่ติดหูกระจกเลยนะครับ พ้นละ โอ้ หัวเก๋ง ถูสายไฟไปเลย ร้อนนะครับนี่ โอ้ไม่ได้เตรียมอะไรมานึกว่าจะมาแป๊บเดียว นี่เดินไปอีกบ่อนึงนะครับ อ่ะดูจังหวะเขาบิดนะครับนี่โอ้เลี้ยวแบบนี้เลยเนาะ เจ๋วจริงเจ๋วจริง โอ้ ปะนะ แม่ง <laughs> ถนนคอนกรีต อ่ะมาดู เดินขึ้นนะครับ โอ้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  นี่ โอ้แจ่มจริงๆ อ่ะ ไปต่อครับนี่ <laughs> ต้องถามทีมงานนะครับ นี่ก็รถดำครับสี่คันครับ คือ โอ้โห ร้อนมากครับแดด นี่ครับ แบกหนักสิบสี่ตันนะครับ แคทก็จะหนักกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา ย้ายลงบ่อใหม่ครับ <laughs> ท่านแล้วอยู่ อ่ะ มาดู ครั้งแรกนะครับ ของ ทรงนี่ ไม่รู้ว่าถาดเนี่ยไหวหรือเปล่านะครับสองร้อยนะครับ ว่าทรงนี่เหมือน ทรงขึ้นรถเกี่ยวนะครับ แต่ว่าช่วงล่างรถได้อยู่นะครับช่วงล่างสิบล้อนะ นี่ครับโอ้ เอฟ สิบเจ็ดบรรทุก สามหนึ่งสามครับไปแล้วเผาเดียวครับผม ขาดรถเกี่ยวนะ